ค่ะข่าวแรกของเรานะคะ เมื่อวานนี้วันมหามงคลนะคะ พี่บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์นะคะ พร้อมด้วยทีมงานกว่า100ชีวิตค่ะ
โอ้โฮ
รวมตัวกันนะคะทำความดีค่ะ โดยไปปักหลักที่วัดมหาธาตุข้างท้องสนามหลวงนะคะไปเปิดครัวตามภาพที่เห็นคุณผู้ชมนะคะ
โอ้ อุ๊ยเยอะมากข้าวกล่อง
ทำข้าวกล่องแจกชาวบ้านกว่า
อ้าวพี่แจ๊กกะลินไปด้วย
ถูกต้องกว่า 20,000 กล่องนี่คุณผู้
โอ้โฮ
โอ้บุญใหญ่เลยนะ
ชมแบบนี้เลยนะคะ โดยพี่บิณฑ์และทีมงานนะคะ ตื่นมาตั้งแต่เช้ารู้ไหมตื่นกี่โมง
ยังไง
กี่โมงคะ
ตี
ห
เช้ามาก
4 คุณผู้ชมทีมงานมากันแบบหลายชีวิตมากนะคะ
า
มาตั้งเต็นท์กันแบบนี้ละค่ะ แล้วให้คุณผู้ชมดู กระทะที่ใช้ผัดทอดก็เป็นกระทะขนาดใหญ่แบบนี้บึ้มเลย
อา
ตะหลิวเอยหม้อเอยอุปกรณ์ต่างๆ ก็แบบไซส์บึ้มนะคะ ดังนั้นทุกคนต้องออกแรงแข่งขันช่วยกันผัดอย่างที่เห็นนะคะ ซึ่งก็มีตลกหลายคนไปช่วยนะคะ รวมไปถึงพี่ตูมตามเชิญยิ้มนะคะ เชิญยิ้มเนี่ยก็มาด้วยค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ อ๋อนี่ๆๆ
อา
โดยนอกจากพี่แจ๊กกะลีนจะทำข่าวแล้วนะคะ วันมงคล
ค่ะ
เราก็ขอเป็นจิตอาสาค่ะรับบทเป็นแม่ครัวแม่ครัวจริงๆคุณผู้ชมนะคะ
อา นี่
ช่วยพี่บิณฑ์เนี่ยผัดซีอิ๊วร้อนๆแจกชาวบ้าน
แม่ครัวต้องไปเสริมกล้ามมานิด
คุณผู้ชม
เดี๋ยวก่อน
นึงนะแม
แต่ด้วยค่วามที่แบบว่าอุปกรณ์ต่างๆ มันใหญ่มากอ่ะแล้วก็ร้อนมากจริงๆนะ
มันใหญ่อะเนาะ
แล้วแจ๊กกะลีนก็ตัวนิดเดียวลักษณะไม่ได้ผัดนะแค่แบบจิ้มๆของเขาเฉยๆเออ
คะคุณผู้ชม นะคะแต่ว่าก็ ไม่แต่ก็สู้อยู่นะคะ ท้ายที่สุดแล้วนะคะ ก็ได้แบบว่าข้าวอย่างอร่อยแบบน่าทานมาก
อา
ค่ะ
ชาวบ้านทานไปบอกอร่อยอร่อยมากบอกเลยถึงร้อนพี่แจ๊กกะลีนก็สู้นะคะ หลังจากช่วยทำครัวเสร็จนะคะ กู้ภัยใจพระนะคะ พี่บิณฑ์กับพี่ไทด์ เอกพันธ์ก็มาเปิดใจไมค์เดี่ยวนะคะ กับบันเทิงไทยรัฐว่าปีนี้พี่ตั้งใจมาก อยากมาสร้างความสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วทั้งประเทศ
ค่ะ
เพราะอย่างที่ทราบเมื่อวานนี้โอ้โหคนไทยทั้งประเทศนะไปที่สนามหลวงกันค่ะ
ค่ะ
นอกจากการเปิดโรงครัวตรงนี้นะคะ จนถึงยาวถึงเที่ยงคืนเมื่อคืนแล้วนะคะ พี่บิณฑ์ยังได้แลกธนบัตรนะคะ เป็นรุ่นพิเศษใบละ100 บาทจำนวน 5,000 ใบคุณผู้ชมสวยมากเป็นแนว้ตั้งอ่ะรวมทั้งหมด
โอ
500,000 บาท ครึ่งล้าน
โอ้
มาแจกชาวบ้านที่ท้องสนามหลวงเพื่อให้ทุกคนได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ เป็นมงคลกับชีวิตด้วย คือเป็นแบบธนบัตรที่สวยงามจริงๆค่ะ
ค่ะ
ไปฟังทั้งหมดกันหน่อยค่ะ
ทุกๆปีเนี่ยเราก็จะทำกิจกรรมเพื่อ วันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับคือต้องทำให้กับพี่น้องประชาชนเลยที่มาอยู่บริเวณรอบสนามหลวงแห่งนี้ 20,000
20,000 กล่อง
20,000 กล่องวันนี้เราจะทำกันถึงประมาณเที่ยงคืนเลยฮะเพราะว่ารู้สึกว่าตอนรอบเย็นๆเนี่ยจะมีผัดไทยเขามีผัดไทยประตูผีเรามีผัดไทยประตูหลัง
หลังวัดนะ
ใช่หลังวัดครับหลังวัดผมอยากจะให้มีของที่ระลึก
ติดไม้ติดมือ
ติดมือไม้ติดมือกลับไปแล้วก็สามารถเก็บเอาไว้ให้ลูกหลานได้ก็คือเป็นแบงค์ร้อยนะครับที่ เป็นสัญลักษณ์ของพระองค์ท่านสวยงามมากผมเห็นแล้วแบบ
อยากได้เนาะ
อยากได้ 5,000 ใบครับ 5,000 ใบ 50,000 บาท 500,000 ครับ
คุณผู้ชมคือตอนที่สัมภาษณ์น่ะเรายังไม่ทราบว่ามัน500,000นะคะแล้วก็พี่บิณฑ์ทำจริงค่ะช่วง
แจ๊กกะลีนหูผึ่งเลยอะ <chuckles>
5 โมงเย็นของเมื่อวานนี้นะคะก็ให้ประชาชนค่ะซึ่งต่างใจพร้อมใจกันใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ยค่ะ มารอรับเสด็จนะคะต่อแถวยาวเพื่อรอรับธนบัตรมงคลใบละ100 บาทตามภาพที่เห็นนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมดูเองนะคะคิวยาวนะคะยาวเหยียดไปแบบครึ่งท้องสนามหลวงเลยนะคะ
โอ้
โดยชาวบ้านที่ได้รับธนบัตรมงคลรุ่นนี้ต่างก็ดีใจนะคะเพราะว่ารุ่นนี้คือออกแบบได้สวยงามมากจริงๆนะคะเรียกว่าอิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งใจกันทั่วหน้าจริงๆนะคะทิ้งท้ายค่ะไหนๆก็วันมงคลนะคะ
อ่ะ
ค่ะ
เราก็ถามนิดนึงค่ะเลขทะเบียนรถ2คันที่พี่บิณฑ์และทีมงานเนี่ยขับรถมาทำบุญครั้งนี้มี2คันด้วยกันนะคะ
เออค่ะ
ก็คือเลข517และอีกคันก็คือ573แล้วอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าเป็นคันเดียวกับที่พี่บิณฑ์จะขับไปช่วยพ่อแม่พี่น้องที่น้ำท่วมอยู่ที่ตราด
อ๋อเหรอ
อยู่ตอนนี้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะขับไปช่วยใช่ไหม
ใช่นะคะก็คือ2คันด้วยกันคือ
ค่ะ
517กับ
ค่ะ
573นะคะ
อา
อันนี้เผื่อเป็นสถิตินะคุณผู้ชมเนาะเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากแต่ว่าวันที่1เจอกันจ้ะ
จ้ะ เออ
อิจฉาพี่แจ๊คจังเลยอ่ะอิ่มทั้ง้บุญอิ่มทั้งใจ
โอ
ค่ะ
อะ
ค่ะ